ขับไลน์แมน1 ชั่วโมงได้ตังค์เท่าไหร่นะผม
ต่ออใหญ่นะครับนี่ เราก็ต้องรออย่างเดียวของเรากองเดียวนะ โอเคตอนนี้เราก็ ครบชั่วโมงของเราแล้วนะครับผมแล้วเงินที่ได้ก็คือ
โอเคขอกราบสวัสดีคนเดียวผมพวกผมแล้วมิกสปีดนะผมวันนี้เราก็จะมาขับไลน์แมนอีกแล้วนะนี่ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ขับไลน์แมน1 ชั่วโมงได้ตังค์เท่าไหร่นะผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:40 นะผม 11:40 แต่มันอาจจะมีออเดอร์ run ขึ้นมาแหละแต่ผมจะจำเกี่ยวกับ ราคามันไว้นะว่า1 ชั่วโมงได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาสรุปกันฟังอีกทีนะครับผมไปเราไปเจอกันในคลิปดีกว่าบาย
อแรกก็มาอีกแล้วตามเคยนะผม ค่อนข้างใช้ได้อแรกนะแต่ว่าต่อไปไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ รอร้านโอเคร้านรับแล้วไป ไปเอาข้าวกะเพราหมูกรอบไป รถเยอะเลยวันนี้ครับไป ร้าน ผัดมาม่าหมูกรอบน่าจะยังไม่ได้นะครับผม นึกว่ากะเพราอะไรนะโอเคมาม่ายังไม่ได้ เดี๋ยวเข้ามาเอาอีกทีนะครับผม ไป อแรกก็เล่นกันแล้ว ต่ออใหญ่นะครับนี่ เราก็ต้องรออย่างเดียวของเรากองเดียวนะ ไปเล่นเกมรอดีกว่า ได้ไปแล้วกะเพรามาม่านะครับผม ไปด่วนเลยครับตอนนี้รีบรับเลยเดี๋ยวมันจะซ้อนมาอีกนะครับ เอ้ยร้านกำลังเตรียมอยู่นะครับผมวันนี้คิวเยอะครับ ร้านเช่าโฮม Coffee and Space คุ้นๆอยู่ครับน่าจะเคยไปอยู่ แต่ผมลืมแล้วนะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามสวนตาลเข้าสู่ซอยสวนตาลตรอก 2
ก็ต้องพึ่ง ไอ้ Google Map ครับ ว้าว มาอย่างรวดเร็ว เข้าโค้งมาอย่างรถซิ่ง บรรยากาศก็ยังบอกไม่ถูกนะครับตะกี้มาก็ยังแดดอยู่นะตอนนี้ก็ เริ่มครึมๆนิดหน่อยแต่ผมว่าน่าจะไม่ตกนะครับ ห่างมาหลายวันแล้วนะฝน ประมาณ3 วันแล้ว เฮ้ย เช่เดี๋ยวเราไปส่งอาหารให้ลูกค้ากัน อ๋อนี่ก็โดนไป อ๋อร้านนี้นี่เองนะครับเคยเมากาแฟอยู่นะ ว่าเขาขายกาแฟครับ แต่วันนี้ร้านน่า จะหยุดไปแล้วไม่มีป้ายแล้วนะครับ อ๋ออยู่ฝั่งนู้น ซอรี่ซอด้วง อากาศร้อนอีกแล้วนะครับ ก็มืดมืดสว่างสว่างนะครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ก็ไม่ครึ้ม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ โอ้โหทุกคนผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วเงียบกริบเลยอ๋อวันนี้นะครับ อะไรว่า7 โมงกว่าแล้วเนี่ย สั่งข้าวเที่ยงได้แล้วมั้ง นะครับผม ตอนนี้ก็ มีเมฆบังดวงอาทิตย์ก็ดีหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปหารอแถวนี้ดีกว่านะ มีอยู่2-3 ร้านก็น่าจะใช้ได้อยู่เดี๋ยวผมดู อันนี้ก่อนโอ้แดงอยู่ครับ แดงแป๊ดเลยแต่ไม่มีอเด้งหาเราเลยนะครับ เคลียร์ครับผมเดี๋ยวเรารออย่างเดียวนะ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ไป เราก็ คงต้องได้ออกตะเวนล่าแล้วนะครับตอนนี้ ล่าท้าออเดอร์นะครับผม ทำไมเป็นแบบนี้วันนี้ เหงาจังเลย อุตส่าห์มาสายนะวันนี้ ออเดอร์ก็ยังไม่มีนะ เฮ้ยมาแล้ว เจ๊เล็กสวยงามรีบไปเอาเลยโอน เจ๊เล็กข้าวมันไก่นะครับที่เราเพิ่งผ่านมาตะกี้ ด่วนเลยทุกคน เพราะว่าเราจะครบ2 ชั่วโมงครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับผม เร่งเลยเร่งด่วนนะครับ รีบไปไหม อ๋อ ใช่ ทำไมไม่ค่อยมีคนสั่งอะไรกินเลยวันนี้ ไม่ส่งไม่ซ้อนเลยสักอย่างนะครับ ถึงแล้วครับร้านเจ๊เล็กถึงร้าน ขึ้นว่าทำเสร็จแล้วเสร็จแล้วจริงด้วยนะครับ1 ห่อข้าวมันไก่ 391นะครับสงขลา บาทครับ391รับเลยร้านทำเสร็จแล้วนะครับ ส่งที่มหายศ วันนี้เงาเงาครับ แดดออกแล้วนะครับ ซอยข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาที่ร้านซักรีด แล้วก็จุดหมายอยู่ฝั่งซ้ายโอเค อยู่ที่หอพักนะครับ ว่าง ยืนยันถึงที่หมายถ่ายรูปนะครับผม โอเคตอนนี้ออเดอร์เข้าแล้วนะ ยูสเต็กนะผม โอ้โหเพิ่งผ่านมาตะกี้เนี่ย มายิงให้เราตอนเราอยู่นี่แล้วนะครับ สง โอเคผมเดี๋ยวเราไปเอายูสเต็กดีกว่านะ มันบอกว่า 0.00 นะครับ 0.0 บ้าอะไร ร้านยังไม่รู้เนี่ยว่าออเดอร์เข้า ตะกี้ผมโทรหาละ แล้วก็มีออเดอร์ซ้อนมาด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรา ก็คงต้องไปเอาอีกร้านหนึ่งร้านหนึ่งก็น่าจะรับแล้วนะครับ ก็ส่ง ถ้าได้คู่นี้ก็รายได้นะก็จะพอใช้ได้อยู่นะผมว่านะ เจลเดี๋ยวเราไปดูกันไปยกเลิกซะแล้วไงใกล้ถึงร้านแล้วครับ งั้นเราไปที่บีบีสเต็กเฮาส์แทนนะครับ โอเคไปกัน ได้แล้วครับสเต็กไม่นานมากครับ กำลังจะเล่นเกมได้นิดหนึ่งก็เสร็จแล้วนะ เยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาข้าวซอยต่อแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้ากันนะผม ตอนนี้ก็เลยเวลานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรารับออเดอร์ก่อนหมดเวลานะหลายนาทีอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันเสร็จ2ออนี้นะ ถ้าออไม่ซ้อนมาเยอะนะครับ ป้ายข้าวซอย ยืนยันถึงร้านอยู่ตรงนี้นะครับผม น้ำเงี้ยว1 2โอเคน่าจะเสร็จแล้วครับวางอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวไปเอาก่อน304 304ครับ ขอไปซื้อก่อน ขอบคุณครับ ได้มาแล้วเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากันที่เทคนิคหน้านี่แล้วก็กาดน้ำทองนะครับผม ไม่ไกลไม่ไกล แต่เราต้องไปส่งอันนี้ก่อนถูกต้องละเอาไว้ข้างบนนะครับ ผัดซีอิ๊วเนาะ เคี่ยวผม ไปส่งให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันป้าย วิทยาลัยเทคนิคน่านนะครับผม แผนกไฟฟ้าเหรอ แผนกไฟฟ้าอยู่ไหนวะ ต้องโทรหานะ น่าจะอยู่ที่แผนกช่างยนต์นู่นนะ ข้างน่าจะข้างหลังนะครับหลังอาคารอำนวยการนะไปเดี๋ยวเราไปเดินก่อน102 บาทนะครับถึงแล้วเทคนิคนะ น้ำเงี้ยวกับผัดซีอิ๊วสวัสดีครับ ครับผม ขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเราไปส่งที่กาดน้ำทองกันต่อครับไป โอเคผม เราก็มาส่ง ข้างก็จะมีเปิดที่เดียวก็ตรงนี้แล้วมั้ง สำนักทนายความนะครับ ย่ออย่างคนนิยม193ครับ สวัสดีครับ193ครับ ขอบคุณครับ โอเคผมตอนนี้เราก็ ครบชั่วโมงของเราแล้วนะครับผมแล้วเงินที่ได้ก็คือ 69 บาท 64 สตางค์ เสียดายนะครับ อาจจะเลยเวลามานิดหน่อยเพราะว่า รออาหารนานไปหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ไป 69 บาท 64 สตางค์ก็ประมาณ 70 บาทผมว่าโอเคนะไม่ได้แย่มากมาย แต่แย่ตอนนี้เขาออเดอร์ไม่ซ้อนมาเลยนะผม อย่างไรก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางประมาณนี้ผมชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าจะมีคอนเทนต์อะไรมาเสิร์ฟทุกคนฝากดูแลคลิปอื่นๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับ